มื้อนี้เฮาก็มาล่าเห็ดเช่นเดิมนะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานกุยลาวเนาะพี่น้อง มาดูกันว่าเราจะหมานเห็ดแค่ไหนกันนะทุกคน อันเบิ่งจากสภาพอากาศเนาะพี่น้อง มาแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่กลัว กลัวไม่ได้เห็ดมากกว่า โอเค มาดูกัน ทุกคน เจอแล้วหนึ่งดอกนะ วันนี้ หาจนล้างป่าเนาะ เห็ดเริ่มสิหมดแล้ว ว่าสิตัดขากันหลุดออกซะก่อน ดูทุกคน
ดอกแห้งๆ ดอกแห้งๆ ขานี่
ดู สวยมากทุกคน นกยูง เห็ดหำเสียก พี่น้องเบิ่ง เห็ดปวก เห็ดปวก เว้ย ย่างหาจนตาสวด เฮ้ย ในที่สุดก็เห็นพี่น้องเบิ่ง
จะนับบ่
สวยมาก เธอ เฮ้ย เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย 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 ดอ โอ้ย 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 คือใหญ่แท้ โอ้ย ว้าย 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 มาเบิ่ง มาเบิ่ง ว้าย ยายบวย เร็ว เร็ว เบิ่ง เบิ่ง นี่ นี่ พุด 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 ก่อนเอาไปนู่นเลย เร็ว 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 เฮ้ย เออ เออ ใจเย็นกัน ใจเย็น
ดอกยี่ไหน
เฮ้ย
อย่ามา อย่ามา ขี่อยู่
ขี่อยู่ พูดให้ไปทางพุ้นกับอาแหลม แนมมา โอ้ย
เกินย่างกลับไปละเนาะ
จมเนาะแหลม จมสุดทาง
ขอบคุณค่ะ
ว้าย
เอาดอกไงคนละดอกเลยเนาะ
แกะ แกะ แกะ
นี่นี่เด้
อันดูดอกเล็กๆ มันด้วยนะ ที่มันกำลังโผล่ ฮะ ซาผลไม้เลยแม่ เตี้ยจอดพืช เออ โอ้ย เสียมดแดงมันกินน่ะ
เน่าหลายอยู่นี่
โอ้ย ลิจิ้มเลยแม่ เออ
เคลียร์เด้อ
เฮ้ย เพื่อให้ไปละแหลมเปิดสิ่งเตะปลาพวกนี้
เต็มเลย เต็มเลย
ป๊าด เสียพี่น้อง มีแต่ใหญ่ๆ เลยดู ป๊าด โอ้ย โอ้ย คือใจตื่นแท้บัดนี้ โอ้ย ล้น ล้น ล้นทุกคน